ครับผม พามาตรงนี้นะ วันนี้วัดบ้านเดื่อ เวียงเมืองยองนะผม เขามีงานประเพณีประจำปีนะ เรียกว่างานสักการะต้นเดื่อก็ว่าได้นะผม มาดูตอนกลางวันเขาจัดเตรียมงานกันนะ วิธีแบบไทลื้อเมืองยอง เมืองยองจริงๆ แบบโบราณ แบบโบราณเขานะ ไม่รู้ว่าเขาต้มน้ำอะไรกัน ตัวนี้เป็นต้นเดื่อนะ ถือว่าเป็นต้นเดื่อศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้เนี่ย เขาเคารพนับถือกัน จะเห็นมีไม้ค้ำด้วย ดูเขากำลังดังหลัวดังไฟกันนะ ดังหลัวดังไฟกัน เฮ็ดต้มหยัง ต้มหยังนี่
น้ำพุทธาภิเษก
อ๋อ น้ำพุทธาภิเษกเนาะ เปิ้นจะสวดเฮ็ดคืนนี้เหรอ
เออ เฮ็ดคืนนี้
เฮ็ดคืนนี้เนาะ อ๋อ ครับผม
เจ้าอยู่ไหนอะ
เอาต้มน้ำพุทธาภิเษกนะฮะ
เจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้กลางวันนี่เขาเตรียมกันไหมครับ
ขันศีล
ขันศีล
ขันศีลขันเบิก
ขันศีลขันเบิกเนาะ สังฆะจะมาสวดคืนนี้เนาะ ครับผม วิถีไตยองนะ ตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมอยู่งานสักการะต้นเดื่อก็ว่าได้เนาะ นี่ไม้เดื่อนะครับ
เออ ต้นไม้เดื่อ
ต้นไม้เดื่อนะผม ต้นไม้คู่บ้านคู่เมืองกับบ้านเดื่อ บ้านเดื่อนะผม 1 ปี 1 ครั้งเขาจะมีงานนะ เรียกว่าสักการะต้นเดื่อนะ คล้ายๆ ไม้สะหลีคำก็ใช่ แต่ว่าตัวนี้เป็นต้นเดื่อนะของเมืองยอง เขากำลังวิธีออกแนวโบราณนะ <coughs> ต้มน้ำพุทธาภิเษกนะผม ดูชาวไตยอง เมืองยอง เดี๋ยวดูเขาตีกลอง ดูไตยองตีกลอง เอา อันนี้เป็นนก ครับผม เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู มีคล้ายๆ นกนะ เดี๋ยวจะถามมีความหมายอะไรไม่รู้นะตรงนี้นะ ดูไตยองตีกลอง อะไร โบราณ ครับผม ดูแบบโบราณแบบไตยอง ไตยองนะ เอา กลองก้นยาว กลองเมืองเซแบบชาวไตยองนะผม ก็มีงานนะ เรียกว่าสักการะต้นเดื่อนะผม ครับผม ก็มีงานสักการะต้นเดื่อนะ แล้วมาดูเขาไตยองตีกลองนะ แบบตีแบบโบราณโบราณ นี่ปู่ถามอีกหนึ่ง อันนี้เป็นนกหยัง นกสัง กาเผือกกะ อ๋อ มันมีคาวมันเนาะ ครับผม เขาเรียกว่าพญากาเผือกนะ เอ๊ะ กาเผือกที่ออกในถ้ำนั่นเนี่ยเนาะ พญา อ๋อ คล้ายๆ ศาลนะ ศาลกาเผือก เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะผม บ้านเดื่อเมืองยอง บ้านเดื่อเมืองยองนะผม ผมพามาชมนะ ตะกี้เขาตีกลองตีกลองกันอยู่ อ๋อ เป็นหยังก็อลันตา อ๋อ อันนี้ 1 ปีเฮ็ดหนึ่งปอกอะ ปอยนี่ เก็บปอ 1 ปีเฮ็ดหนึ่งปอกอะ ปอยเนี่ย
ปีได้ปอก
ปีได้ปอกหนึ่งเนาะ
ประเพณีนะ
อันนี้ประเพณีหลวงอะเนาะ อ๋อ เดือน 7 ก็เฮ็ดอยู่อะ
สองปอก
สองปอกอะ อ๋อ
เดือน 7 เป็งก็เฮ็ดอยู่
เดือน 7 เป็งก็เฮ็ดเนาะ ครับผม มาเมืองยองนะฮะ ต้องหาปื้นเมืองเมืองยองมาให้ชมนะผม
เอาเลย
เดี๋ยวดู กาเผือกนะผม ผมก็ตอนแรกนึกว่าเป็นนกเหยี่ยวนะ ครับผม เดี๋ยวดูต่อนะ เรื่องราวทางเมืองยอง ตอนนี้วัดบ้านเดื่อ อันนี้ 1 ปีเฮ็ดหนึ่งปอกอะ ถามแกปอกเนาะ
ปีได้ปอก
ปีได้ปอกหนึ่งอะ อ๋อ
ออก 14 ค่ำ
14 ค่ำอะ แล้วค่ำนี่เราเฮ็ดสัง มีปอยอะ จี้บอกไฟอะ จี้อะ ค่ำมา
มีดอก เพราะว่าตายแล้วคนที่เขาทำของได้แล้ว
ถ้าสะบอมเลยอะ
พวกก็แล้วนี่
อำเภอก็แล้วเหรอ หยาดน้ำมันพวกอะ อ๋อ
หยาดน้ำพวกก็แล้ว มีออกเขา
อ๋อ แล้วสังฆะเนาะ นิมนต์มาไหม สังฆะนิมนต์มาค่ำเนี่ย มาหยาดน้ำเนี่ยพวกอะ
หยาดน้ำพวก อ๋อ หยาดน้ำ โอเค จี้ออกไปก็ไม่ออก เขาก็ปอกไปแล้ว
อ๋อ พวกมือจี้บอกไฟเหรอ อ๋อ ผม
ไม่ใจนะ
ไม่ใจเนาะ ประเพณีเมืองยองนะผม หลากหลายนะ ถามไว้ก่อน ต้นเดื่อนะ เมืองยองนะครับผม ต้นเดื่อ
ฮังกามีอะเนี่ย
ฮะ
ฮังกามีฮากไม้อะนะ ขึ้นมาโล
ฮังกา เป็นหยัง
ฮังกาเดื่อ กาเดื่อ
กาเดื่อไปละ ขึ้นได้เนาะ
โอ้
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเขาขึ้นไปเดี๋ยวดูละ ชาวบ้านท้องถิ่นมาชวนให้ดูไหน
เอ๊ะ มีอุคลุกไว้
อ๋อ เอาคลุกเนี่ยเหรอ
ฮังกา
ฮังกา
เออ
อ๋อ กาเผือกกันที่มาอยู่ อ๋อ
กาเผือก กาเผือก
ฮังกาเผือกนะ
ไผมันเปียงแล้วมันหากมีเปียงปิ้นฮังไว้
อ๋อ ฮังกา ฮังกา อ๋อ ตะกี้เป็นเห็นรูปปั้นกาเผือก ตอนนี้เขาเรียกว่าฮังกานะ รังของกาเผือกที่มาไข่มานั่นเนาะ อ๋อ ต้นไม้เดื่อนะผม เป็นไม้ค้ำชะตา เขามีงาน พามาชมนะผม ดูชาวบ้านกำลังจัดเตรียมกันอยู่ ต้นเดื่อนะฮะ บ้านเดื่อเมืองยอง ครับผม ครับผม